เที่ยวทุ่งดอกกระเจียววันนี้ ภาระคนเยอะมาก มาครับอุทยานแห่งชาติดอก ป่าหินงาม อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม วันนี้คนเยอะเกินไปโพด ครับผม เดินไปครับเราต้องซื้อตั๋วขึ้นกันเข้า ดอกกระเจียวบาน
ครับผม
อ๋อซื้อมา
ต่อแถวนะเดินขึ้นไปเลย
ซื้อตรงนี้ก็ได้เหรอ
ได้ครับได้ครับมีสองจุดครับ
มีสองจุดอ๋อตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นเลย
ครับผม
ไปซื้อตั๋วเข้า
ซื้อตั๋วเข้าแล้วก็เดินขึ้นไปเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอแถว
ฟรีรถไอ้นั่นสำหรับจอดข้างล่างนู่นไม่มีหรอก
จอดข้างล่างครับรถจอดข้างล่าง
ครับซื้อตั๋วเอาไปซื้อไปนะ เอาซื้อตั๋วจุดสองจุด
40 บาท
นะครับ โอ้คนเยอะวันนี้วัน อาทิตย์ คนเยอะเกิน รถ นำบรรยากาศขึ้นรถ <laughs> จับควบคุม บรรยากาศขายของซื้อของ ซื้อมายีนี่หมวกน่ะ <laughs> จีชา โอ้คนรอ ทุ่งกระเจียวบรรยากาศเราไม่ทันไปถึงที่เลย ก็ต้องไปก่อนคนเยอะมาก ไปไหวนิ่มเดิน สันเดตัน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  โอ้ คนเหรอ บรรยากาศครับ คนจะไปดู โอ้แย่งกันถ่ายรูปตัวนี้ แย่งกันถ่ายรูปตัวนี้ <laughs> มันจะไม่ถูก นี่เด้ บรรยากาศขึ้นไปครับผม บรรยากาศการขึ้น คนเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
ใครไม่ไหวถามดิ ออกกำลังกายมั่ง ไปเดินขึ้นต่อ
บนเขาเหรอ
นี่บนเขาด้วยนะ บรรยากาศ อุทยานป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียว มาซะ โอ้ยคนวันนี้เยอะหลายเกินไป ครับผม นะเห็นไหมเรื่องดอกเจียว ดูแค่นี้ ดูแค่นี้ได้กลับบ้านแล้วทุ่งดอกเจียวกลับบ้านพอ ทุ่งดอกกระเจียวนี่ครับผมบรรยากาศ วันนี้คนเยอะ เยอะมากๆ ป่าหินงาม ฮะ ชา ชาชาชา โอ้โอ้โอ้ เจอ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 เอา ไปเด้อ ป่าบรรยากาศ บรรยากาศโอ้โห กว่าจะได้ไปที่บรรยากาศ ฮะ
ถ่ายแล้วเจ้า ถ่ายมาสิ
ไปถ่ายอย่างหน้าเจ้า บรรยากาศ
ซื้อตั๋วใหม่เชิญด้านนี้นะคะซื้อตั๋วใหม่เชิญด้านนี้ค่ะ
นั่งรถทัวร์ มา14 ชั่วโมงไปครับขึ้น
ต้อนคนขึ้นรถ
ตอน
ต้อนคน
ไปขึ้นไป
รถรอไม่ต้องรอนะคะขึ้นได้เลย รถรอไม่ต้องรอ
บรรยากาศ
รอไปก่อนเลยรอด
ขึ้นรถไปชมป่าเอ้าไอ้หยัง
ไปเลยนะ
บรรยากาศน่าดูไปขึ้นไปดูสวยงามไปดูทุ่งกระเจียวกันครับผม ไปเลย การเป็นอุทยานแห่งชาติป่า
ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาหยิบหมอกในยามเช้าหรือชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็นนะคะก็สามารถนำเต็นท์ของนักท่องเที่ยวมากางได้ค่ะค่าเช่าพื้นที่กางนะคะจะอยู่ที่30 บาทค่ะแต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่ไม่มีเต็นท์หรือไม่ได้นำเต็นท์มานะคะก็สามารถติดต่อเช่าเต็นท์ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวหน้าอุทยานได้ค่ะค่าเช่านะคะอยู่ที่230 บาทนอนได้1 ถึง 3 ท่านค่ะ
ใช่เชียว บรรยากาศครับเข้าไป
บริเวณป่าสองข้างทางนี้นะคะจะเป็นป่าดิบแล้งค่ะป่าดิบแล้งนะคะจะเป็นป่าที่มีผลัดใบเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีค่ะคือชั้นบนนะคะจะปกคลุมด้วยกระบบในวันนี้นะคะรถรางของเราจะพานักท่องเที่ยวไปที่จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินกันก่อนค่ะ รถรางของเรานะคะจะจอดกันทั้งหมด4จุดนะคะจุดแรกคือจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวลานหินอ่อนและสุดท้ายคือลานหินงามค่ะนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นรถคันไหนได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องขึ้นรถรางคันเดิมค่ะ
ลานหินหนอ ลานหินหนอ
และทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานหินหน่อค่ะลานหินหน่อนะคะ จะมีหินอยู่3ชนิดค่ะได้แก่หินภูพานหินภูกระดึงและหินภูแม่หานค่ะ จะมีอายุอยู่ราวๆ180 ถึง 230 ล้านปีนะคะจัดอยู่ในยุคจูราสสิกยุคไทรแอสซิกหรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ และทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอนุบาลค่ะสาเหตุที่เรียกเขาว่าทุ่งดอกกระเจียวอนุบาลนะคะเพราะเขามีขนาดดอกและลำต้นที่เล็กกว่าดอกกระเจียวปกตินั่นเองค่ะ
โอ้
และถ้าเป็นดอกกระเจียวที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ จะเรียกเขาว่าดอกกระเจียวสวนั่นเองค่ะ ค่ะบริเวณป่าสองข้างทางที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นป่าเต็งรังค่ะ ป่าเต็งรังนะคะ จะเป็นป่าที่ผลัดใบที่ชั้นบนจะปกคลุมด้วยเต็งรัง ตะบกตะแบกและต้นก่อรักใหญ่ค่ะ และที่ด้านล่างนะคะ จะปกคลุมด้วยไผ่เพกหญ้าเพกและหญ้าหวายค่ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะ เช่นกระรอกกระแตและกระต่ายป่านะคะ ส่วนสัตว์ใหญ่นะคะทางอุทยานแห่งชาติป่าแถวดาวของเรา อยู่ที่เขาผาแดงนะคะสำหรับกวางของลพบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลาย ทุ่งดอกกระเจียวแต่เราไม่ทันหล่น
และทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่2ดอกกระเจียวพบได้ทั่วโลกนะคะ 161 สายพันธุ์ พบที่ไทยนะคะ 35 สายพันธุ์ และพบที่อุทยานของเรานะคะ 4 สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ดอกกระเจียวที่ทานได้นะคะ คือดอกกระเจียวดินและดอกกระเจียวแดงค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่นิยมทานดอกกระเจียวแดงนะคะ เนื่องจากมีรสชาติที่ฝาดและขมมากๆค่ะ และดอกกระเจียวที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ คือดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองนั่นเองค่ะ
ดอกกระเจียว โอ้ยคนรอขึ้นรถ
และทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นจุดรอรถค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะต้องการชม วิวบนจุดชมวิวผาสุแผ่นดินเสร็จแล้วนะคะ และเดินชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้วนะคะ
ขึ้นรถยาวๆ
ก็สามารถมารอรถที่บริเวณนี้ได้ค่ะ รถรางของเรานะคะ จะไม่จอดรับนักท่องเที่ยวระหว่างทางนะคะ เนื่องจากเส้นทางมีความลาดชันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายได้ค่ะ และทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่ง ดอกกระเจียวนะคะจะขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อ จะมีหนึ่งต้นหนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอกและหนึ่งดอกนะคะจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ15-20 วันค่ะถ้าช่วงนี้มีฝนตกชุกนะคะดอกกระเจียวก็จะมีอายุสั้นลงค่ะจะอยู่ได้แค่7-14 วันนั่นเองค่ะ ลักษณะของดอกกระเจียวนะคะเกสรจะเป็นสีม่วงค่ะส่วนสีชมพูที่เราเห็นกันอยู่นั้นคือกลีบเมียของดอกกระเจียวค่ะ และจุดถัดไปที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปนะคะเป็นจุดชมวิว
ขึ้นเต็มเลยครับ มันขึ้นเต็มเลยนะ ไม่มี มาครับดอกเจียวขึ้นเต็มเลยเมื่อปีที่แล้วไม่มี ดอกเล็กๆน้อยๆขึ้น มาดูคนนะวันนี้ ดอกกระเจียวไม่ได้ดูเราดูคนแน่นอน ฝนจะตกแล้ว มาถ่ายเดี๋ยวมาแล้วครับไปปลูกป่าผาสุดแผ่นดินกัน บรรยากาศ
ต้องไปรับถ่ายรูปให้หน่อยนะ แล้วจะโพสต์ลงไป
คน แหล่งชุมนุมคนมาดูคนไม่ได้ดูวิวน่ากลัววันนี้
ผสมคน
เอาอยากกินน่ะซื้อ
ครับแล้วต้องสอบถามเขาอ่ะนี่ขึ้นกับอุทยานป่ะนี่เป็นอุทยานนะครับ
บรรยากาศ ชุมเมอยู่โบ ชุมเม ป่าหินงามดูบรรยากาศ บรรยากาศ ผาสุดแผ่นดิน เราจะไป ชุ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  ป่า พาแมสซี่เราไปทางโน้นเดี๋ยวลงไปตรงนู้นก่อนเด้อ ไปเล็กซี่ไปไปเปล่า ไปบรรยากาศ ชื่อ บรรยากาศคือ มาดูไอ้นั้นใหญ่ๆ
อ๋อ นี่แหละธรรมชาติ
ลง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 
มันสูงมากเลยสิ
ระวังลื่นนะ มาทางนี้
แปลว่าอดีตค้างนอก
มีดงป่า ลงมาตรงนี้แต่มันลงง่ายๆมาตรงนี้ นั่นเนี่ยหนังสติ๊กยักษ์
เอาไหนน้องเนยไปไหน
นั่นเนี่ยหนังกระติกยักษ์ นั่นเด็กหนังกระติกยักษ์ เห็นไหมหนังกระติกยักษ์
ต้องระวังมันตกด้วยใช่ไหม
อ๋อระวังตัวเนาะโอ้หนังกระติกยักษ์ขาด
ฮะ
หนังกระติกยักษ์ขาดละ อันหนึ่งขาดละยางขาด บรรยากาศโห20 องศาสี่เช้านี้ ผาโอโซนสุดแผ่นดิน
ไปตรงนั้น
นี่ตัวนี้เห็นกระติกยักษ์เนี่ย ผา ป่าชิ้นงาม
ขึ้นไม่เกิน10 คน
ไปแล้วนับที่เกิน10 คนยัง
20 คนแล้ว
บอก ผาสุดระเบียงโอโซนสุดแผ่นดิน20 องศา
ขึ้นไป
โอ้ยอากาศดีจังเลย
เห็นเธอ
อุ้ยอยู่ มาซี่นี่ก่อนมาซี่ ครับผม
นี่ไงเหรอ
กาด ปาโทว่าแม่เขาร้อยถ่ายรูปก็เอาหมดเลยเนี่ย พาสุเพนิ
เอาเลย
ร้อยถ่ายรูปไปได้เยอะเลยนี่
ก็ยังว่าอยู่หาลูกพี่เขาไปไหน
มีรูปคนหล่อไหม
พี่เขาซื้อไปแล้วค่ะ
มาเมื่อกี้นี่มีรูปเดียวมาเนี่ย
ยังไม่ออกค่ะพี่เรา
<laughs> ไม่อยู่แล้วล่ะ เขาบอกมีรูปคนหล่อไม่มีแล้วนะครับ
แล้วก็รูปรวมไง
เดี๋ยว นี่ต่อไปก็จะไป ทุ่งบัวตองตอนนี้ เขตบรรยากาศ
ถ่ายไปทุ่งดอกกระเจียวเหมือนที่อยู่ที่พักตอนเลย
เดี๋ยวพี่ก็จะไปเห็นกิ้งกือได้นี้นะเดินเข้าป่าแล้ว
ฮะ อะไรนะ
กิ้งกือ
บรรยากาศ ถ่ายแบบคนและคนแก่
เราจะไปเข้าป่านะคะ เข้าป่าไป กินดอกกระเจียว
มาหลอกลวงกินกับคนแก่ พาสาวๆแก่ขึ้น เดิน เราจะไปดูทุ่งกระเจียว ดอกกระเจียว
นี่เหรอ มาสวนมันสวน
ไปแล้วทุ่งกระเจียว ไปแล้วครับทุ่งกระเจียวขึ้นเยอะแล้ว ห้ามลงทุ่ง บรรยากาศจากหน้าผามา เพวิวบรรยากาศมันก็สวยละ บรรยากาศห้ามลงนะครับทุ่งดอกกระเจียว วิวบรรยากาศสวยงามมาก ถ้าไม่มาก็จะไม่รู้กระเจียวเห็นละ จุดเช็คอินดอกกระเจียวครับผมมา ดอกกระเจียวขึ้นเยอะมาก เอาลมหายไปไหนวะอยู่ดีก็ลมหาย ซึ่งครับมารีวิวบรรยากาศ ความสวยงาม นี่ครับวิวบรรยากาศความสวยงาม โอ้จุดว้าวของ นี่ครับนี่ว้าว สวยงาม จุดว้าวเมืองชัยภูมิทุ่งดอกกระเจียว นะครับผม กระเจียวบานแดงๆ นี่โอ้สุดยอด โอ้พุ่มดอกกระเจียวมุมนี้ ทุ่งกระเจียวครับผม ไปไปไป
มันหล่นแล้วมันจะตกปล่องนะ
สิบรรยากาศ ทุ่งกระเจียวดอกกระเจียวเต็มบานเต็มเลย ว่าเต็มว่าเต็มห้ามลงทุ่มปรับ 5,000 5,000 หรือ50 บาท ยา บัตร
ได้เหรอ สวยนะเนี่ย
ที่ประจรของข้าวเดินทั้งวัน
บอกให้มาอ่านหนังสือดิ ห้ามลงทุง 5,000 ห้ามลงทุงปรับ 5,000 ชิวชิวชิว
ถ่ายรวม
ให้ก็อย่าให้แม่ต้องตกของหลาน เพิ่งจะไปมาเมื่อวาน ไอ้กำแพงเพชรอะ
<laughs> ปวดเอว บรรยากาศ
มันอันนี้เหรอ
ทุ่งกระเจียวบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งกระเจียว
เบรกไม่อยู่ หัวเข่าแตกเลยนะ
โอ้
นี่เป็นสายราคาอยู่
เป็นสายราคา
โอ้ย ต้นมะพร้าวเล็ก